ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับช่างอานนท์นะครับ วันนี้เรามากับเจ้า Honda City นะครับผม คันนี้นะครับมีปัญหาน้ำหายนะครับผมก็คือเราเจอรอยน้ำหยดนะครับ จากท่อน้ำนะฮะอยู่ตรงใต้กรองอากาศนะครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ก็จะเห็นน้ำหยดนะครับ เป็นหยดๆเลยนะครับผมหยดแทบจะต่อเนื่องกันเลยนะฮะ พอเราเจอร่องรอยการหยดแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการถอด อุปกรณ์เช็คกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการถอดน็อตนะครับเบอร์สิบสองตัวนะครับ แล้วก็ดึงกรองอากาศออกนะครับผม พอเราจะดึงกรองอากาศออกเราก็จะเจอท่อน้ำหม้อน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นอยู่ข้างบนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาดูรอยหยดกันนะครับว่ามันแตกตรงไหนหรือว่าหยดตรงไหนนะครับ นี่รอยมันออกมาจากตรงนี้นะครับเราก็ทำการลองบีบๆดูนะครับ ก็คือท่อมันหมดสภาพแล้วนะครับ ท่อมันเก่ามากๆเลย เวลาที่เพื่อนๆจะทำการเปลี่ยนนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทีเดียวนะครับสองเส้นเลยนะครับ มันจะมีท่อเส้นที่วิ่งลงไปข้างล่างด้วยนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เราก็จะทำการปลดแคมล็อกนะครับผมหรือว่ากิฟล็อกท่อน้ำออกนะฮะแล้วก็ทำการยกโยกท่อออกมาได้เลยนะครับผมทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาปลดท่อน้ำข้างล่างนะครับเนี่ยเอาคีมหนีบคลิปล็อกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเอาคีมล็อกนะครับ ปิดปิดท่อให้มันขยับได้ก่อนนะครับ เพราะมันจะแน่นมากนะฮะแล้วก็ทำการดึงออกได้เลยครับผมเดี๋ยวเราถอดเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำการซื้ออะไหล่นะครับ เนื่องจากวันนี้มันดึกแล้วนะครับ ร้านอะไหล่ปิดหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อแล้วก็จะมาใส่ให้คลิปหน้านะครับ ผมฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ